ที่เห็นยิ้มที่เห็นว่ายิ้มเนี่ยไม่ใช่ว่าเห็นลุงไอ้ไม่ได้กลับบ้านด้วยแล้วยิ้มอ่ะไม่ใช่ทุกคนมันนี่มันคือยิ้มเองเขาเรียกว่ายิ้มสู้อ่ะนะ ยังยิ้มได้เรื่อยๆยังยิ้มไปเรื่อยๆนะ บ่าวมืดขับรถให้ค่ะ บ่าวมืดขับรถให้ มันมีเพลงหนึ่งนะแต่ไม่รู้ถ้าร้องแล้วมันจะเปลี่ยนอารมณ์เราหรือเปล่า เขาบอก ฉันก็เคย เสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่า
ขอเพลงมา ขอให้ใครเนี่ย ก็ไม่เปิดตอนนี้ดีกว่า จะขอมาทำไมเพลง มันไม่เป็นมงคลน่ะ จะขอมาทำไมเพลง มันไม่เป็นมงคลน่ะขออะไรวะ จะไม่จัดให้ก็ไม่ได้ จัดให้นิดเดียวนะ
แข็งแรงกว่า ไม่ยอม พ่ายแพ้มัน บางทีเพลงก็เป็นกำลังใจให้เราได้ดีเหมือนกัน
จะขอมาทำไมเพลง
ยังสู้ต่อยังสู้ต่อทุกคนแล้วก็สู้แบบหนักแน่นด้วยแล้วก็
มันไม่เป็นมงคลน่ะ
สู้เคียงข้างลุงด้วยและไม่ทิ้งลุงไปไหนด้วยนะคะ
นายชัยพลวิภา
ขอสาบานต่อหน้าต่อหลวงปู่ลิ้น
ขอสาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้น
ขอสาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้น
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทั้ง
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หลาย
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ที่อยู่ณวัดถ้ำภูผาแอก
ที่อยู่ณถ้ำภูผาแอก
นะอยู่ที่วัดถ้ำผาแอก
แห่งนี้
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 ว่า
ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มีส่วนรู้เห็น
มีส่วนรู้เห็น
หรือเกี่ยวข้อง
มีส่วนรู้เห็น
หรือเกี่ยวข้อง
หรือเกี่ยวข้อง
กับการตาย
กับการตาย
กับการตาย เติมประโยคเข้าไปเนี่ยให้ครอบครัววิบัติให้หายไปเลยครับให้ตายก็หงไปก็ชมพู่เลยก็ได้ครับ
เขาจะเผา
มึงเห็นไหมกูสาบานเสร็จแล้วอ่ะมึงเห็นไหมครอบครัวกูเป็นยังไงมีแต่เจริญเจริญขึ้นไม่เคยมีรถตู้ขับก็มีรถตู้ขับแล้วตอนนี้นะ กูก็ยังอยู่ทุกวันนี้เห็นไหมกูสาบานทั้ง3 ครั้งเลยชิบหายให้ตายหงตาย มึงเห็นไหมกูสาบานเสร็จแล้วอ่ะมึงเห็นไหมครอบครัวกูเป็นยังไง มีแต่เจริญเจริญขึ้น ไม่เคยมีบริษัทก็มีบริษัทเป็นของตัวเองไม่เคยมีรถตู้ขับก็มีรถตู้ขับแล้วตอนนี้น่ะไม่เคยมีที่เป็นโฉนดกูก็มีแล้วทุกวันนี้น่ะครอบครัวกูชิบหายครอบครัวกูตายหงตายไหมกูวิบัติชิบหายไหมตายหงตายไปกับน้องผลไม้ไหมมีไหม กูมีแต่เจริญขึ้นเจริญ
เอาให้ มันเต็มที่อ่ะทุกคน ยิ่งโดนบีบยิ่งโดนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราก็ยิ่งต้องสู้ ก็สู้เพื่อครอบครัวแล้วก็ สู้เพื่อความจริงที่เรา เขาเรียกว่า ผ่านพบเจอทั้งร้ายทั้งไม่ทั้งร้ายทั้งดีแหละทุกคน สักวันมันต้องผ่านไปได้ แม่นแล้วค่ะยิ้มแล้วสู้ใหม่ มันจะเป็นอะไรไป มันไม่มีวันที่เลวร้ายตลอดไปหรอกเนาะชีวิตคนเรา
มึงเห็นไหมกูสาบานเสร็จแล้วอ่ะมึงเห็นไหมครอบครัวกูเป็นยังไงมีแต่เจริญเจริญขึ้นไม่เคยมีรถตู้ขับก็มีรถตู้ขับแล้วตอนนี้น่ะ กูก็ยังอยู่ทุกวันนี้เห็นไหมกูสาบานทั้ง3 ครั้งเลยชิบหายหายตายหงตาย มึงเห็นไหมกูสาบานเสร็จแล้วอ่ะมึงเห็นไหมครอบครัวกูเป็นยังไง มีแต่เจริญเจริญขึ้น
นะคือตอนนี้2ศาลแล้วล่ะครับล่าสุดโดนมา26 ปี
ค่ะ
นี่นะฮะจากเต่างอยจะเป็นเต่าหงอยไปแล้ว
ค่ะ
เนี่ยครับ
แล้วความผิดก็เปลี่ยนด้วยนะคะจากคดีประมาทเป็นฆ่าโดยเจตนา
ก็อันนี้อาจจะเป็น ผลของการที่ลุงพลเคยพูดเอาไว้ตอนนั้นที่เราไปทำกันจำได้ในรายการโหนกระแสในเที่ยงวันเผด็จการลุงพลพูดว่าไงจำได้ไหม
ค่ะ
ความจริงไม่จำเป็นต้องพูดให้เหมือนกันทุกครั้งหรอก
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ลุงพลบอกแบบนี้จำได้ไหม
จำได้
ความจริงไม่จำเป็นต้องพูดให้เหมือนกันทุกครั้ง
อืม
วันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่าง
ค่ะ
มันคือความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง
อืม <laughs> ใช่
ใช่ไหม
ตอนนั้นทุกคนก็งงไปหมดเลย
ง ง
อืม
เนี่ยมันเป็นผลพวง
ค่ะ อืม
วันนี้ พูดแบบนี้ไว้ วันรุ่งขึ้นหรืออีก5 วันคุณมาพูดเนี่ยไม่ได้เหมือนกับวันแรกเนี่ย
อืม
มันก็พังแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมความจริงมันก็คือมีสิ่งเป็นหนึ่งเดียวเป็นอย่างเดียว
อืม
ใช่ไหม
พูดกี่ครั้งก็ต้องเหมือนกัน
ก็เหมือนทางฝั่งของครูปรีชาความจริงก็คือความจริง
ค่ะ
ถ้าป้าไม่เข้มแข็งแล้วใครจะเข้มแข็งถ้าป้าอ่อนแอปั๊บ ใครจะพา ลุงผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ใช่ไหม มันก็มี หลายอย่างหลายอย่าง ป้าสู้เต็มที่อยู่แล้วแล้วก็ สู้เคียงเขาเรียกว่าเคียงบ่าเคียงไหลลุงด้วยแหละนะไม่ทิ้งไปไหนด้วย ป้าจะสู้จนกว่าจะได้รับความเป็นธรรม กับครอบครัวกับลุงแหละ อ๋อหมิวค่ะ <laughs> หมิวต้องไปโรงเรียน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปส่งหมิว ไม่แล้ว เดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกคนมันไม่มีอะไรเลวร้ายไปซะทุกอย่างหรอกป้าก็เชื่อว่าความดีเนี่ย มันอาจจะชนะไอ้พละกำลังใหญ่หลวงของอะไรบางอย่างได้นะ ป้ายังเชื่อในคุณงามความดี ว่ามันจะอาจจะชนะอำนาจที่แบบ มหาศาลอลังการได้นะสักวันป้าคิดว่านะ แม่นแล้วกรรมเก่าเราว่ะยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูถ้าลุงได้ ประกันได้อะไรก็ได้กลับบ้านทุกคนก็ว่ากันไป หนทางอีกข้างหน้ายังยาวไกลเรามีลมหายใจอยู่ไปต่อค่ะมันยังไม่ถึงที่สุดนะ เติมน้ำมันบอกของน้ำ สู้ๆว่า เต็มที่เต็มร้อยแล้วก็ 1000% ด้วยป้าสู้เต็มร้อยด้วยสู้ด้วยหัวใจของคนสู้อ่ะ สู้ด้วยหัวใจของคนสู้แล้ว เขาเรียกว่า เราจะเรียกได้ว่าคนสู้ด้วยหัวใจที่โดนรังแก จะใช้คำนี้ได้ใช้คำนี้ได้คือโดนรังแกมาจนแบบ เขาเรียกว่าทำให้เรามันต้องสู้อ่ะ สู้แบบหัวชนฝา ก็ สักวันนะสักวันทุกคนฉันก็เคย เสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่า
จะขอมาทำไมเพลง มันไม่เป็นมงคลน่ะ
แล้วครับล่าสุดโดนมา26 ปี
ค่ะ
นี่นะฮะจากเต่างอยจะเป็นเต่าหงอยไปแล้ว